รายการคนดังนั่งเคลียร์ขอต้อนรับดาราสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังในความแรงและจอมเหวี่ยงนะคะคุณแตงโมภัทรธิดาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องโมพี่มีอะไรจะขอบคุณหนูล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครบปีกว่าแล้วนะรายการคนดังนั่งเคลียร์รายการของเราเป็นที่รู้จักแล้วก็โด่งดังตกอกตกใจตั้งแต่ออกตอนแรกเลยน้องแตงโมมาเป็นแขก
บ้า ก็จริงๆแล้วแค่มาเป็นตัวเปิด แต่ว่าหลังจากนั้นรายการก็แซ่บมาตลอด
อย่า ไม่หรอกค่ะคือเปิดมาวันแรกนะคนที่ทำให้เฮงนะคะเป็นหนูนะคะยังไงก็อาจารย์ขอบคุณนะคะค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดียนปลาบปลื้มใจมากแล้วถือ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนั้นมาเปิดแล้วเดี๋ยววันนี้มาปิดเลยนะคะ
ว้ายบ้าแล้วเหรอว้าย ไม่ไหวแล้วนะคะน้องแตงโมคะรายการกำลังขึ้นเรตติ้งกำลังดีนะคะอาจจะเป็นไปได้นะคะหนูอาจจะมาแจมแจมบ่อยๆก็ได้ถัดจากวันนี้ใครจะรู้นะคะค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาน้องแตงโมนะคะตอนนี้กำลังเป็นข่าวในวงการบันเทิงค่ะเนื่องจากว่าถูกเฉดหัวอ๋อไม่ใช่ค่ะหมดสัญญาช่องนะคะขอโทษนะพูดตรงไปนิดนึงแบบพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> หมดสัญญาช่องจริงเปล่า
ยังไม่ได้หมดสัญญาค่ะ แต่ว่าเราก็ยุติกันค่ะ
อ๋อเหรอ
เราคุยกันตกลงกันด้วยดีค่ะ แล้วก็จบกันอย่างราบรื่น
ก็เห็นตอนก่อนหน้านั้นก็มีข่าวเล็กๆน้อยๆว่าน้องแตงโมก็จวนจะหมดสัญญาจะต่อดีไม่ต่อดี
ใช่ ค่ะ
ละครก็ไม่ได้มีเยอะหรือว่าเธอเลือกงานฉันก็ไม่รู้อยู่ๆก็มีคนไปเห็นใน IG
ค่ะ
ใช้คำว่าชื่อเก๋จังเลยนะเบบี้เมลันเมลานี่แตงโมใบน้อยอะไรประมาณนี้นะคะนักแสดงอิสระการเจรจาเป็นไปด้วยดีไม่ปิดกั้นโอกาสในการทำงานนะคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมลองอ่านดูนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เดียนปลื้มใจนะคะเหมือนไม่ทราบว่าคนไม่เข้าใจและไม่รู้พระองค์จะจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าหรือดีที่สุดไว้รอเราเสมออันนี้ถ้าใครที่เป็นคริสเตียนก็ต้องทราบโอ้โมหนูเป็นคริสเตียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นะคนไม่ทราบอู้แต่ขอบคุณพระเจ้าเห็นมาพระเจ้าเห็นแล้วฉันได้ของดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประชดประชันคนไม่เข้าใจ
บางคนก็คิดว่า บางคนจะเข้าใจอย่างนี้ค่ะว่าหลังจากยกเลิกสัญญาจะมีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ แต่ว่าอันนี้อธิบายไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับโมแล้วการยกเลิกสัญญาคือสิ่งที่ดีกว่าก่อนหน้านี้
ค่ะ
คือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ดูแย่หรืออะไรนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าบางครั้งเราอธิษฐานไว้ในระดับหนึ่ง แต่พระเจ้าประทานสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าให้ ก็คือเรายกเลิกสัญญากันแล้วเป็นไปด้วยความราบรื่นค่ะ
อันนี้ก็ออกจากปากโมแต่คนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะมองว่าอ๋อแน่ละสิไปได้อย่างอื่นที่ดีกว่าก็เลยมาขอเขาฉีกสัญญาทิ้ง
ใช่ค่ะ จริงๆก็
แล้วก็มาบอกว่าแหมจบกันที่ดีที่แท้มีอย่างอื่นดีกว่าละสิเขาเมากัน
อันที่เขาบอกว่าเป็นเพราะบางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพราะเราไปเล่นละครที่อื่นก็เลยถูกโดนยกเลิกสัญญาจริงๆแล้วละครเรื่องที่
ค่ะ
PPTV เนี่ยนะคะเพลิงดาวก็เป็นช่อง7เป็นคนช่อง7เป็นคนให้ อนุญาตให้ไปเล่นแล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีการพูดถึงเรื่องยกเลิกสัญญาอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นค่ะ
แต่เวลาเราไปขอเขาเนี่ยทั้งที่เราก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปเล่นที่ช่องอื่นแล้วยังไปดันทุลังขอเขาได้ไงละโม
ใช่ค่ะ ก็ คือตัวหนูเองเนี่ยก็ได้บอกทางละครไปว่ามันค่อนข้างยากที่ช่องจะให้เด็กในสังกัดออกไปเล่น
อืม
ก็แต่ว่าพี่ก็ลองทำจดหมายส่งไปดูสิ